สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงขนุน ไปซื้อขนุนมากิโลหนึ่งเนาะ แกงใส่หมูสามจั้นกับกระดูกหมูเจ้า น้ำพริกแกง อันนี้คือมะขามเปียกเนาะ ยังบ่ได้ละลายแต่เจ้า มะขามเปียก มีมะเขือเทศ ชะพลู ชะอม แกงแบบเหนือ แกงแบบบ้านๆ เจ้า แกงขนุน แกงแบบภาคเหนือค่ะ ไปเจ้า เอากระดูกหมูกับอันขนุนไปต้มกั๋นเนาะ เอาขนุนต้มเจ้า ขนุนต้ม ขนุนสดเนาะ เปิ้นเอาแจ้แข็งมาเจ้า พอเฮาเอามาแล้ว เฮาไปซื้อมา เฮาก็เอามาแจ้น้ำ เวลาเฮาแจ้น้ำ เฮาก็ใส่พวกเกลืออะหยังลงไปแจ้ตวยเจ้า เพราะขนุนก็ปออันกับขนุนเฮานี่ ปอเอาแจ้แข็งมา ก็ต้องเอาแจ้มาอย่างมั่วมาเนาะ ป้าดาวแจ้เกลือไว้เป๋นนั้น 2 ชั่วโมงเจ้า ทีนี้ก็เอามาล้างมาหั่นเนาะ ขนุนเมล็ดใหญ่ดีขนาดเลยเนี่ย ถ้าจะหวานจวกๆ ป้าดาวอะ เอาหมู กระดูกหมูลงต้มเลย ใส่ตวยเลยเจ้า โอ้ หม้อน้อยอย่างกั๋นเนาะ ต้มตวยกั๋นนี่ เพื่อขนุนสุก หมูก็สุกกั๋นเนาะ ป้าดาวว่าจะได้เปลี่ยนหม้อเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหม้อก่อนนะเจ้า อันนี้หม้อขาวไส้ใหญ่แล้วล่ะเนี่ย มันบ่สะดวกกลนเนาะ นี่เจ้าเปลี่ยนละ ต้องเอาสีเหลืองมาเจ้า อันนี้สีเหลืองไส้ก๋างเนาะ มันจะมีไส้ใหญ่กว่านี้อีก โอ้ ก็เดี๋ยวไปซื้อสีขาวไส้หม้ออี้มาสักใบก็ได้ มันจะมีไส้เล็ก ไส้ก๋าง ไส้ก๋าง ไส้ใหญ่ ป้าดาวมันมีสี่ไส้อะ แต่หม้อสีขาวมันบ่มีไส้นี่เนาะ นี่เจ้าต้มตวยกั๋นเจ้า โอ้ ป้าดาวหั่นขนุนนี่เหรอ เนาะ เออ จะเข้าปากได้วันนี้เนาะ เนาะ ขนุนกิโลนะเนี่ย ซื้อมาเนี่ย เจ้า ก็นี่ต้มก่อนเนาะ น้ำพริกกะต๋ำไว้เรียบร้อยละ เอาน้ำห่าต้มตวย 1 ทัพพีเนาะ 1 ปาก ขนุนต้มเปล่าๆ นี่นะเจ้า ยังบ่ได้ใส่พริกเตื้อนะ ป้าดาวตักออกถ้วยเนาะ เพราะว่าเอาหื้อป้าป้าเจ้า ก็เดี๋ยวเอาไป มันต้มใส่หมูอยู่แล้ว มันก็นี่ มันก็เดี๋ยวเฮาก็ปรุงพวกรสดี ซีอิ๊วหื้อเปิ้นเจ้า แบบคล้ายๆ ต้มซุปอะเนาะ แต่เอาต้มด้วยกั๋นนี่ก่ะ เดี๋ยวเฮาจะใส่พริก เฮาตักออกอีกก่ะ ตักเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาพริกใส่ได้เลย ก็ได้กะแก๋งต่อเจ้า โอ้ ขนุนยังเปื่อยได้เจ้า ใจ๋เย็นๆ ถ่ายคลิปเป๋นชั่วโมง มาตัดเอาเหลือแค่ 8 นาที 9 นาที 10 นาที เออ ตัดขว้างหมดเนาะ ยังเจ้า กระดูกยังบ่ร่อนแต๊เตื้อเจ้า ดูกระดูกหมูนี่ละ ใส่ผงปรุงรสนิดนึ่งเจ้า น้ำส้มมะขามเปียกเนาะ ใส่ไปทั้งแยนี่แหละเจ้า เมืองนอกเป๋นเงินเป๋นคำเจ้า น้ำส้มมะขามเปียกนี่นะ ป้าดาวซื้อเป๋นก้อนมาไว้เนาะ เปิ้นอัดก้อนมาขายเจ้า น้ำแห้งเหียก้าเนาะ ผงชูรสเจ้า พอละ มะเขือเทศเจ้า มะเขือเทศ ใผชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ เจ้า น้ำมะขามเปียกเนาะ มะเขือเทศนี่มันจะเปรี้ยวเจ้า ใส่เอาสีมันกั๋นเนาะ ป้าดาวตัดขนุนใหญ่ขนาดนี้นะ <laughs> เนี่ยเจ้า เหมาะเจ้า เต็มปากเต็มคำเนาะ บ่ต้องไปตัดเอาอันหลายชิ้น ชิมเจ้า ชิม กิ๋นคนเดียวเจ้า แก๋งหม้อนี่ เหมาะ ใส่แหมก่อนเจ้า ส้มมะขามเปียกเนาะ เหลือติดถ้วยนะเจ้า เทใส่เลย ป้าดาวให้ชอบเปรี้ยวนี่นะ แม่นละ ทีนี้ก็ใบชะพลูกับชะอมเจ้า ใบชะพลูหรือว่าใบผักแคเนาะ นี่นะ ใส่บ่พอมีกลิ่นเนาะ ก่ำลังปลูกเจ้า มันบ่เยอะเตื้อเนาะ ก่ำลังปลูก ก่ำลังปลูกอีกอะ ยังบ่เยอะเตื้อ เนี่ยเจ้า เหมาะ ทำกั๋นดูเจ้า แก๋งขนุนนี่สูตรตังเหนือนี่ ทำง่ายเจ้า ปรุงรสด้วยเกลือเน่อ มันจะได้อร่อย แก๋งขนุนใส่กระดูกหมู แก๋งแบบเหนือ เสร็จเรียบร้อยละเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จ๋ำได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ